สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ท๊อปแท๊ป หกล้อไฮโซครับ ช่องเพจ ท๊อปแท๊ป ที แอนด์ ที รถดำแต่งสวยแห่งประเทศไทย นะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ เจ้าของช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับนะครับอ่ะคลิปนี้พาท่านผู้ชมมาดูเจ้าร็อกกี้นะครับ ที่มาจากสิงห์บุรีวัยรุ่นบางระจัน นะครับ ตอนนี้พวกเราก็ กำลังไล่น้ำยาแอร์ แล้วก็กำลังจะ modify ใส่ผ้าใบนะครับ ใส่ผ้าใบ นะ อันนี้อ้วนดัมซิ่งนะครับ จัดการ เรื่อง ทำแอร์ กำลังดัน ดันอากาศเข้าไปเพื่อที่จะเช็ครั่ว นะครับ ใต้หัวเก๋งเราก็พ่นสี นะครับ เรียบร้อย นี่ พ่นสีให้อย่างสวยงาม เดี๋ยวเราก็จะตัดไอ้ชิ้นนี้ออกนะครับ เพื่อที่จะใส่ผ้าใบ ชิ้นนี้มันหักแล้ว ตัดออกนะครับ ใส่ผ้าใบสวยๆ นะตอนนี้ไฟท้าย มันอยู่หลังเกินไป เราก็จะทำการเปลี่ยนตำแหน่งครับ ถ้าอยู่ตำแหน่งนี้ถอยชนกองดินนี่น่าจะไม่เหลือครับ เราก็ทำการขยับเข้าไปข้างใน ให้มันเลยสลักเข้าไปเลย เต้มันเลยสลักเข้าไปเลย เออ นั่นแหละ เลยสลักเข้าไปข้างใน ตัดสายไฟออกรถ ต่อไหม ถ้าไม่ทำอย่างนี้ก็ยกดัมถอยทีไม่เกิน น่าจะไม่เกินสามเที่ยวครับ อัดกองดินหักครับ แล้วก็เวลาอัดกองดินเข้าไปแล้ว ยกดัมก็งัดอีกครับ มันจะงัดเสยอย่างนี้ งัดเสยเข้าไปช้อนเข้าไป แต่ถ้ามันเลยสลักดัมไปนะครับ อันนี้จะบอกสูตรเลยนะ ถ้าเกิดมันเลยสลักดัมไปเวลาเรายกดัมเนี่ย ไฟท้ายมันก็จะขึ้นอย่างนี้ แต่ถ้ามันเลยสลักดัมมาด้านหลัง เวลายกดัมไฟท้ายก็จะลงอย่างนี้นะครับ มันจะสลับกันเป็นวงกลมอย่างนี้ อย่างนี้ ถ้าอยู่หลังมันก็จะลง แต่ถ้าอยู่ข้างหน้ามันก็จะขึ้นนะครับ นี่มันขึ้นอย่างนี้ เราก็เลยจะเปลี่ยนตำแหน่ง ให้มันไปอยู่ด้านหน้าสลัก สลักดัมนะครับ นี่สลักดัมตัวนี้ สลักดัมให้มันไปอยู่ด้านหน้า เพื่อที่จะเวลายกดัมให้มันขึ้นมา แทนที่มันจะกวาดดินเข้าไป แล้วก็ผ้าใบช้อนเข้าไป เหยียบขาด นะครับ อันนี้บอกสูตรกัน นะ อ้วนดัมซิ่งก็กำลังตัดนะครับ ตัดก็ไม่จะเราไม่ทำให้สีถลอกนะครับ ใช้ ใบตัดข้างนอก แล้วก็ตัดไอ้โครงข้างในออกไม่ให้สีแตกนะครับผม ย้ายตำแหน่งมาอยู่ประมาณนี้ นะ ถ้าไม่ทำอย่างนี้ก็ไม่จบ หลายคนโทรมาปรึกษาเรื่อง ผ้าใบขาดบ่อย รถอ้วนดัมซิ่งแต่ก่อนก็เป็นเอาเอาไปมัน <laughs> รถดำอ้วน <laughs> รถดำอ้วนไปรถรถอ้วนแต่ก่อนก็เป็นนะครับก็เป็นแบบนี้แหละ ผมก็ย้ายตำแหน่งไฟท้ายเข้าไปข้างในจบปัญหาเลยทีนี้ทุกวันนี้ไม่มีปัญหาอ้วนถอย ชนกองดินไม่ต้องเกียดเลยนะครับ เขียวพญเขียวสอง อืมนี่ครับตัดออกนะ ตัดออกนะครับ ไม่ดีเราต้องแก้ไขนะเพราะว่ารถคันนี้เขาทำมาเป็นรถวิ่งข้าวนะ ทำมาเป็นรถวิ่งข้าว เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อันนี้มันเวลายกดำมันก็จะหักลง แต่ถ้าเราเอาตำแหน่งนี้มาไว้ตรง ตรงนี้มันก็จะยกขึ้นตามกระบะดำมันจะยกขึ้นตามนะครับ โอเค โอ้ ภาพยนตร์ออกแล้วนี่บอกยางคมเลยนี่ เกียร์หักมุมให้เจ้ามาเนี่ย ที่ถือจะคล้องอยู่ดิ
หาหมีอยู่เนี่ย
แม่นวะ
หลบมุมไหม
โอ้ ได้โอ้เราคันนี้คือกินไอ้สวะพวกนี้เอาอีกเหรอ งอนนั่นกับหัวแตกงอนนี่ก็มันภาพยนตร์ออก ยังวะ จะไปยกคอกออกนะครับแล้วก็เอาไปลองวิ่งแต่ถ้าใครที่จะซื้อรถคันนี้เราก็แถมไปด้วยไม่ใช่ว่า จะเอาไว้นะไม่ใช่ว่าจะเอาไว้จะไม่รู้ว่าจะเอาไว้ทำไม นะครับซื้อก็แถม จะให้เต้ไปลองวิ่งที่บ้านครับไปเทสระบบ นะเดี๋ยวปลูกหญ้าใส่หน้ารถก่อน เทเสาหัวอีกแล้ว ปลายทอเขากับมีดิเขาดิโมดิฟายเองปะ เนี่ยไม่น่ามีรอยเลยเนาะนี่เนาะ มันไปยกดำถืออย่างมากบุญเห็นว่าเป็นห้อยดันหรอกนี่ อันนี้มากับเขานั่นเนี่ย มันเป็นห้อยนี่บ่เพิ่นเพิ่นเรียกขายรถอ้วน มันบาดไปในหัวใจเด้ <laughs> เก็บลงไปในร่องลึกเด้ วัยรุ่นบางระจัน ตรงไหนที่ มันอยู่ตำแหน่งที่ผิดเราก็ตัดออกนะครับ เรา คือเราทำรถดั้มจนแบบว่าเรารู้เรารู้ว่า มันจะขาดไม่ขาดเนี่ยมันอยู่จังหวะไหนเรารู้หมดแล้ว เราทะลุปุโป่งแล้วไอ้เรื่องผ้าบงผ้าใบ เดี๋ยวจะพาไปดูตัวอย่าง โดยตัวอย่างนะครับที่เขาใส่ผ้าใบใส่ไฟท้ายกันเขาจะใส่ตรงสลักนะ สลักดั้ม นี่อย่างรถที่อู่มาตรฐานอย่างอู่สงวนศักดิ์นะครับเขาก็ ใส่ไฟท้ายที่มันอยู่ตำแหน่งที่ไม่งัดนะ นี่ นะครับนี่อยู่ตรงสลัก นะแต่คันล็อกกี้เนี่ยมันจะอยู่นี่เลยนะ คือเนี่ยถ้าถ้าถ้าทำอย่างเงี้ยมันก็พอได้อยู่ นะ ตรงสลักพอดี เห็นไหมสลักดำ นะ จะทรงมาตรฐาน นะ อันนี้คือบอกกัน ใครที่มีปัญหาเรื่องไฟเอ่ยผ้าใบขาดบ่อยๆอ่ะ ก็ นี่เดี๋ยวให้ดูรถอ้วนก็ได้ คันที่บอกว่าแก้ไข ปกติรถอ้วนดั้มซิ่งเนี่ย มันจะอยู่ด้านนอก ถอยปุ๊บไฟท้ายเบี้ยวชนขาด นะ นี่ยัดเข้าไปข้างในเลย เวลายกดัมก็ขึ้นไปกับดัมเลยนะ นี่ อ่ะ ไปอย่างนี้เลย ก็จะทำแบบนี้นะครับล็อกกี้ ทำแบบเดียวกัน แบบนี้ ถ้ารถใครที่เป็นแบบคันนั้นน่ะรีบทำเลย ถ้าเป็นแบบคันเนี้ยรีบทำเลยถ้า ถ้าคุณไม่ทำก็เออเปลี่ยนไฟถ่ายเลยกันเลยเตะ เปลี่ยนใส่เลยมันก็จะได้พอดี ตรงสลักพอดีเลยปะ
เออนี่ละน้องๆก็เรียกอะไร
เออเออนี่แหละเนี่ยตรงสลักพอดี
ที่ไม่ได้แบบแห้งนะน้องที่ไหน
อยากแห้งโอ้ไฟเล่าขาง
ได้อยู่เลย
ได้อยู่คันได้ก็ได้
เอาเล็กปื๊ดมานี่
อืม
นั่นแหละเลยเก้า
เล็กเรียนมานี่
อืมเด็กเก่ามันแหละ เออมันอยู่คนละตำแหน่งเลย จอเอาไหม นั่นแหละ ย้อนลงมาอีกในเตียมันขึ้นสูงกว่าเออนั่นแหละประมาณนั้น โอเคมีจากอันล่ะ สองอันเลื่อนเดียว
ที่ว่าเห็นมันเป็นโตอยู่เลย
มีอันเดียวดินี่ได้มาจากจับฉลากพี่ซีไว้ด้วยนี่ เขาเอานี่เป็นตัวอย่างแล้วเขาจังไปซื้อมาใส่อีกสั่งมาใส่อีก
ก็แมงหลายๆงูเลยเดี๋ยว
เออ เอาอ้วนคือว่าที่จัดการนี่ปิ้วคือมาปิ้วทำไม อันที่ปิ้วก็ฟังมาปิ้ว มันได้กินซอยอีก อันนี้ก็รอ ลูกค้ามารับนะครับ เขานัดวันนี้เลยแต่ยังไม่มาโอเคไปหมดแดง อันนี้เราก็
แดงถุงมือใส่ละ
พ่นสีให้ลูกค้าบอกอยากพ่นสีเก็บก็เก็บให้
สองถุง ลืมได้สองถุง
นะ
ถุงมือสองถุงครับเนี่ย
นี่ นะครับเราก็ทำให้อย่างดีเลย คือต้องเข้าใจด้วยว่าการการขายรถนะครับมือสอง เราต้องขายไปตามสภาพนะ สิ่งไหนที่เราต่อเติมให้ได้เราก็ต่อเติม อย่างใส่ เนี่ยพวกอุปกรณ์หญ้า ที่รองเท้า ลองเหยียบ นี่อย่างนี้เราก็ปิดให้ช่องลมไม่ให้ฝุ่นเข้า ปิด ใส่ลูกยางปิดให้ แล้วก็ทำให้นะครับคันนี้ติดตั้งเอเพิ่มมาอีกหมื่นหก นี่อย่างสายดึงดับเราก็ทำให้นะครับ ก็คือ เอาให้ลูกค้าไปแล้วก็แบบ พร้อมใช้งานนะครับผม เกียร์แต่ง ที่จริงอ่ะรถคันเนี้ยเชื่อมตัวเนี้ยเอามาไกลเกิน ไอเนี่ยมันต้องอยู่นี่ <laughs> ที่จริงมันต้องอยู่ตรงนี้ ไกลเกิน เสียงวัน
รอดมาถึงเมื่อ
เออ
มันรอดวะ
นี่นะอย่างอย่างเขาก็มาเริ่มอยู่ข้างหลังเลย เห็นไหมเขาจะเริ่มอยู่ตรงนี้เลยหลัง แต่อันนี้ เริ่มอยู่ข้างนี้เลย แทนที่จะเริ่มจากตรงนี้มา ตรงนี้ ดันไปเริ่มจากใต้เสาเลยมันก็เลยเวลายกดัมก็งัดนะเนี่ย แต่ตรงนี้มันสูงไม่เป็นไร แต่ไฟท้ายมันหย่อนมันต่ำนะ แล้วก็แต่งทรง อันไหนไม่ดีเราก็แก้ไขนะครับ อ่ะเดี๋ยว รอทำแอร์แล้วก็จบภารกิจแล้วก็
อาจจะหัวว่ะ
ฮะ
ตกวะมันตกเอาลงจากร้อยห้าสิบไป
แรงดันน่ะ
เนี่ย
ลงแล้ว บอบอบอลงมาบังบอลง สีแดงกันวะ
อย่างนั้นทีนั่นล่ะมันก็ร้อยห้าสิบกันละล่ะ
ข้างเจดีย์เลยบ่ลง
เดี๋ยวเอาอีกแล้วกันมันกัน
เออ
เปลี่ยนไปไม่ได้หรอก
มันน่าจะเป็นแบบว่าเพื่อนเฮ็ดแอร์มาเราจอดไหม มันก็เลยน้ำยาระเหยไหม
มันเป็นไปไม่ได้หรอกมันต้องมีในตำราหรอก ถ้ามันรถยุคศูนย์มันนี่ว่าได้เติมยาไม่เหมือนทุกกันเลย
เอาดรากันบอลจอดดวงกับบ่เย็นนี่เพราะไปขี่ก็เย็น
ฮะ
คำว่าอยากเลี้ยงมากก็เอาเข้าเนี่ยละเต้มีทางเดียว โอเคครับเดี๋ยว เราค่อยมาดูตอนเสร็จแล้วก็เอาไปลอง ส่วนลูกค้าท่านไหนที่อยากมาดูก็เดี๋ยวให้พวกผมยกคอกลงแล้วก็เอาไปใส่ดินวิ่งลองดูให้มั่นใจก่อนค่อยมานะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ